2.5 แล้วค่ะทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีในเรื่องของการคุมเข้มในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ทางจังหวัดเชียงใหม่คุมเข้มประชุมคณะกรรมการไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อติดตามสถานการณ์และวางมาตรการป้องกันผลกระทบต่อประชาชน จังหวัดเชียงใหม่เดินหน้าเชิงรุกรับมือสถานการณ์ฝุ่นควัน โดยนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 2 ผ่านระบบออนไลน์เพื่อติดตามสถานการณ์และวางมาตรการป้องกันผลกระทบต่อประชาชนภารกิจของศูนย์อำนวยการในการเป็นหน่วยกลางเพื่อเชื่อมโยงนโยบายสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่โดยมีเป้าหมายหลักคือบูรณาการการทำงานผนึกกำลังหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อป้องกันและแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนทางด้านสุขภาพและทรัพย์สิน
จากการติดตามสถานการณ์ความร้อนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พบสถิติจุดความร้อนสูงสุดในพื้นที่ทางการเกษตรที่อำเภอแม่แจ่ม 19 จุด อำเภอฮอด 9 จุด และอำเภอแม่ริม 9 จุด สถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีมาก ทางนี้ทางจังหวัดยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือหากสภาพอากาศเริ่มมี การสะสมของฝุ่นละอองมากขึ้นในช่วงเข้าสู่ห้วงฤดูแล้งพร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยงานในระดับพื้นที่เฝ้าระวังจุดความร้อนอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในอำเภอที่มีสถิติสูงเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ขยายตัวเป็นวงกว้างครับ ถือว่าทำงานกันมา